เออ เฮ้ยกำลังกินน้ำเลยแล้ว
อ้าว
เฮ้ยน่ารักดี
เอา
นี่มาทางนี้ มันโผล่มาทางนี้เองไป เออ
กำลังกินเลย
บอกมันอีกตัวหนึ่งนู่น
ขอหน่อยดิ ขอหน่อย ขอถั่วหน่อย ขอกินมั่ง ไปกินคนเดียวเลยอ่ะ
มามาถ่ายให้เร็ว เล่นกับมันนี่มามาถ่ายให้ เออน่ารักดีว่ะ เออเออเล่นน่ารักเฮ้ยกำลังกินเร็ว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 ร้อน ฮะ กำลังกิน ท่าเดียว
<laughs> บ๊ายบาย
ไป
เอ้า
มันไม่ใช่มันเลยไม่เอา
นี่
นี่หลอกลวง
<laughs> โดนหลอก เจ้าโดนหลอกดาว เพราะนี่มันเป็นแค่เปลือกถั่วนั่นเอง <laughs> มันกัด โหมันกัดอะกระรอกอะแม่ ดูดิ เป็นรอยเลยดูดิ เป็นรอยเลยอะ
รอยนี้ใส่เลยดิ
เป็นรอยเลย
เอาไอ้นั่นทาเลยล้างเลย
แม่
แอลกอฮอล์ล้าง
ร้ายกาจนักนะ
ดุเว้ยนี่
กระรอกตัวนี้ดุมากเลย ก็จะหลอกมันเนี่ยว่าเป็นอาหาร งับนิ้วไป ก็ท่าดิ กระรอกอยู่ไหนนะ มาหาพี่สิ อยู่ไหนเอ่ยนะ มาแล้วมาแล้วนี่ ลงมาสิ
Oh no!
เดี๋ยว เอาหาย มาเล่นที่สวนจตุจักรนะครับผมเดี๋ยว เร็ว เร็วเร็ว เรียกซะเป็นไก่เลย เร็ว เร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเข้ามาสิลูก No. มาเร็วมาเร็ว ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อย่ากัดกูนะอย่ากัดกูนะอย่ากัดกูนะ โอ้ฉีดน้ำ โอ้หนีใหญ่เลยครับคุณผู้ชม โอ้โห ลมเย็นสู้เลย โอ้โหเย็นเย็นมาก